สวัสดีค่ะนุ้ยวัฟเฟิลนะคะแนะนำการใช้นาฬิกาในแต่ละวัน เสร็จแล้วก็จะมีการแนะนำในการขายในช่วงเวลาของแต่ละวัน ว่าเราใส่นาฬิกา Watch เนี่ยค่ะช่วยส่งเสริมในการขายยังไงได้บ้างนะคะ อย่างกับของนุ้ยเองใส่ก็จะเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าเวลาการนำเสนอขายของ นาฬิกา Watch ต่างๆ ว่าฟังก์ชันการทำงานนะคะมีอะไรบ้าง บางหน้าร้านจะไม่มีสินค้าตัวอย่างให้ อย่างหน้าร้าน CAC จะไม่มีสินค้าตัวอย่างให้ อย่างเราใส่นาฬิกาอยู่แล้วนะคะตรงเนี้ยจะบ่งบอกได้ว่าเราใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็สามารถบอกต่อกับลูกค้าได้นะคะ เวลาลูกค้าซื้อเครื่องเสร็จนะคะ สามารถแนะนำก็คือเปิดโหมดต่างๆหรือลูกค้ามีความสนใจ สมมติว่าลูกค้าสนใจนาฬิกา Watch อย่างช่วงนี้ค่ะลดสูงสุดเลย 30%นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำผ่านในข้อมูลเราก่อนนะคะ ถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของลูกค้าว่าในแต่ละวันน่ะลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพยังไงบ้าง การนอนนะคะออกกำลังกายบ้างไหมนะคะ แล้วก็โชว์ตัวอย่างในแอปของนาฬิกาให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็สาธิตในการดูว่านาฬิกาตัวนี้มีประโยชน์ยังไง ใช้งานยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีการนับก้าวนะคะอัตราการเต้นหัวใจนะคะ ความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ ECG แล้วก็วัดมวลร่างกายนะคะ หรือว่าจะเป็นการใส่นอน บางคนจะมีปัญหาในการใส่นอนก็คือนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใส่นาฬิกาวัดการนอนบันทึกเสียงกรนได้นะคะ แล้วก็จะขึ้นค่าพลังงานชีวิต เราก็สามารถเปิดแอปของSamsung Health ให้ลูกค้าดูเป็นการประกอบในการขายไปได้นะคะ ก็จะเปิดหน้าของแอป ขึ้นมานะคะว่า ช่วงเวลาที่เรานอนนะคะ เป็นยังไง และในแต่ละวันเราใช้พลังงานยังไง แล้วก็การนับก้าวเดินเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะ